ครับผมเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าวเชิญ
เจนนี่นะคะ
อืม
ปวดหัวรุนแรงอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าฟังลุงหงอกไปแล้วว่ามันดีมันดีขึ้นได้ยังไงประมาณนี้ครับ
อ๋อคนเนี้ยเหรอเอาอธิบาย background ครับผมเชิญครับ
ก็อาการปวดหัวค่ะ มันจะมีเหมือนกับว่า ปวดปวดร้าวไปทั้งทั้งหัวเลยแล้วมันมาถึงใบหน้า
ขอขอถามขอถามว่าอาการที่ว่านี้มันเป็นมานานกี่เดือนกี่ปีแล้วครับผม
ไม่ อ่า เป็นได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
โอ้ยสบายมากถ้าหนึ่งเดือน <laughs> แค่ฟังคุยกันมาหัวเราะแต่กระซิบแล้วก็ขายออกขายออกแน่นอนแบบนี้นะครับอ่ะดีแล้วครับที่โทรมาตอนนี้ถามว่านาทีนี้วินาทีนี้อาการปวดที่ว่านั้นยังคงมีอยู่หรือเปล่าครับ
ตอนแรกอะปวดมากค่ะ แล้วรู้สึกว่ามันเบาแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆหาย แต่มันยังไม่ถึงกับหายอะค่ะ
ก็ตรงคำถามเมื่อกี้นี้อาการที่ว่านั้นยังคงหลงเหลืออยู่ไหมเนี่ยถามพอยนี้
ใช่ค่ะ เพราะตอนที่ฟังพี่คนเมื่อครู่เนี้ยค่ะ
ครับ
หนูได้ยินเสียงที่ลุงหงอกทำให้พี่เขาอะค่ะ
อืม
ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นะครับอ๋อมันจะดีขึ้นไหมอย่างนั้นใช่ไหมครับหรือว่ากลับมา
พอตอนที่เราฟังตอนนั้นเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเบาอะค่ะ
แต่พอเวลาคุยกับคนเมื่อกี้นี้
พอแต่พอลุงหงอกไม่ได้ทำอันนั้นแล้วอะมันก็กลับมาอีกนิดนึงแต่มันไม่ได้ปวดรุนแรงเหมือนตอนแรกๆที่ยังไม่เจอลุงหงอกอะค่ะ
โอเคพอเข้าใจได้ครับเชิญนะฮะ
โอเค อ่าสรุปคุณผู้ฟังด้วยครับว่า คุณเจนนี่ตามน้ำสายเมื่อสักครู่
อ๋อ
มีสายแรกอยู่
ครับครับ
อยู่ๆมันก็ปลดล็อกบางขึ้นมาเลยบึก
สายแรกผู้หญิงคนนั้นเนาะ
ใช่ฮะ